เคลียร์ชัด ไม่กินเนื้อสัตว์ได้บุญจริงไหม หมอปลายพายกระซิบ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังค่ะ ผู้เล่าและขอเหมารวมผู้ฟังหลายๆท่านด้วยว่า คงสงสัยเหมือนกันว่า การที่เรารับประทานเนื้อสัตว์กันเป็นประจำ ถือเป็นการทำบาปฆ่าสัตว์ตัดชีวิตหรือเปล่า การไม่กินเนื้อสัตว์ได้บุญจริงไหม ประกอบกับใกล้ช่วงเทศกาลกินเจ ซึ่งมีสโลแกนไกลๆว่า เป็นช่วงไม่เบียดเบียนสัตว์ ทำแล้วจะได้บุญมากเป็นต้น หมอปลายพายกระซิบ จึงมาตอบคำถามชัดๆว่า การไม่กินเนื้อสัตว์ได้บุญจริงหรือ ต้องถามกลับว่าเราเป็นผู้ล่าเขาหรือเปล่า แล้วถ้าเราอด แล้วเราเอาร่างกายเราไปสร้างบุญอะไรต่อ หรือถ้าพูดตามหลักคำสอนของพระพุทธเจ้า ตามหลักพระไตรปิฎกสอนว่า ห้ามกินเนื้อคน เนื้อเสือ เนื้อช้าง เนื้อเต่า หรือสัตว์ที่หาได้ยาก เดี๋ยวหมอปลายจะเล่าอะไรให้ฟัง มีเรื่องเล่าสมัยพุทธกาลเล่าว่า หญิงคนหนึ่งอาศัยอยู่บริเวณที่พุทธองค์ต้องบิณฑบาตเป็นประจำ นางได้ยินมาว่าพระพุทธเจ้าป่วย นางจึงต้มต้นขาตัวเองเป็นซุปมาถวาย เพราะสมัยก่อนคนเชื่อว่า ซุปเนื้อจากต้นขาคนมีสรรพคุณช่วยให้คนหายป่วยได้ ตั้งแต่นั้นมาพระพุทธเจ้าจึงบัญญัติในพระไตรปิฎกว่า ห้ามฉันเนื้อ แต่เนื้อในที่นี้คือเนื้อคนนะคะ แต่พอเวลาล่วงเลยไป เราคนเลือกกินกันมากขึ้น คำว่าเนื้อจึงถูกแปลความหมายไป จนเป็นอะไรก็ไม่รู้ ท่านยมสอนปลายมาอย่างนี้ เนื้อประเภทหลัก ที่ถูกกำหนดมาว่าเป็นอาหารเราแล้ว นั่นคือวัฏจักร สิ่งที่เราทำได้คือ พินิจอาหารที่เรากำลังรับประทาน เพื่อเป็นการขอบคุณสัตว์ทุกตัว ที่อุทิศชีวิตเพื่อเป็นอาหารเรา อย่าเลือกกินเลย เชื่อปลาย กินแล้วเอาชีวิตเราไปสร้างบุญต่อไป อย่างนี้ก็น่าจะดีกว่านะคะ และขอเสริมเกี่ยวกับเทศกาลกินเจ ที่จะตรงกับวันขึ้น1ค่ำเดือน9ถึงขึ้น9ค่ำเดือน9ตามจันทรคติของปฏิทินจีนของทุกปี ซึ่งปีนี้จะตรงกับวันที่ 26 กันยายน ถึง 4 ตุลาคม พุทธศักราช 2565 ถือเป็นช่วงเวลาละเว้นเนื้อสัตว์ และผักที่มีกลิ่นฉุน ได้แก่กระเทียม หัวหอม หลักเกียว ก๋วยช่าย และใบยาสูบ เราต่างได้รับความเชื่อตามคำโฆษณาว่า การถือศีลกินเจ จะทำให้ผู้กินเจได้บุญมาก แต่เราไม่เคยลงรายละเอียดว่า การกินเจจะได้บุญอย่างไร วันนี้เราจะมาไขข้อข้องใจ การถือศีลกินเจ ไม่ใช่แค่เทศกาลกินผัก ละเว้นเนื้อสัตว์เท่านั้น แต่หมายถึงการล้างพิษจากอาหารให้ร่างกาย และล้างใจให้บริสุทธิ์ คำว่าถือศีลไม่ใช่คำคล้องจองเก๋ๆ แต่หมายถึงให้ทำ ไม่เบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ และสัตว์ต่างๆ เลิกสนใจการแต่งกาย จึงเป็นที่มาของการใส่เสื้อผ้าสีขาวบริสุทธิ์นั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้ว ขอสรุปง่ายๆว่า การถือศีลกินเจเป็นเวลา 9 วัน หากจะได้บุญควรรักษาศีล8รวมถึงไม่รับประทานเนื้อสัตว์ ประพฤติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม งดเว้นของเสพติดและอบายมุขทุกชนิด มีความบริสุทธิ์ สะอาด ทั้งกายวาจาและใจค่ะ กรวดน้ำให้ได้บุญสูงสุด และทำไมขอเบิกบุญเป็นคำห้ามใช้ การกรวดน้ำในแบบของหมอปลายพายกระซิบ กรวดน้ำอย่างไรให้ได้บุญสูงสุด หมอปลายบอกว่า วิธีการกรวดน้ำนั้นต้องใช้ดินเป็นสื่อ หลังจากที่เราทำบุญเสร็จนั้น เราควรจะรีบกรวดน้ำภายใน 24 ชั่วโมง การกรวดน้ำมีอยู่2แบบ คือกรวดแบบแห้ง กับการกรวดแบบเทน้ำจริงๆ เราสามารถทำได้ทั้งสองแบบ แต่ถ้าจะให้ดี น้ำที่ดีควรใช้ดินและน้ำเป็นสื่อ แต่ถ้าหาดินไม่ได้ สามารถใช้เป็นข้าวสารเป็นสื่อได้ การกรวดน้ำในแต่ละครั้ง ควรกรวดหลังจากทำบุญ ภายใน 24 ชั่วโมง ไม่ว่าท่านจะสวดมนต์ ใส่บาตร ทำบุญทำทาน บริจาคของเป็นต้น ถ้าท่านกำลังเร่งรีบ ทำให้ท่านไม่สามารถกรวดน้ำได้ทันที ท่านสามารถกรวดได้หลังเวลาทำบุญ ภายใน 24 ชั่วโมง สิ่งที่ควรกล่าวเวลากรวดน้ำเพื่อให้ได้บุญสูงสุดคือ จากบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวรของข้าพเจ้า บอกชื่อนามสกุลของเราทั้งหมดที่เคยเปลี่ยน บิดามารดาทุกชื่อที่เปลี่ยน สามีภรรยาถ้ามีทุกชื่อที่เปลี่ยน บุตรถ้ามีทุกชื่อที่เปลี่ยน บรรพบุรุษ และข้าพเจ้าขอถวายบุญให้กับเทวดาประจำตัวของข้าพเจ้า เจ้าที่ที่บ้านของข้าพเจ้า สิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์เทพทุกๆพระองค์ ที่เสด็จมาคุ้มครองตัวข้าพเจ้า พูดชื่อองค์เทพที่เคารพนับถือ และองค์เทพทุกๆพระองค์ที่ข้าพเจ้าเอ่ยพระนามก็ดี ไม่เอ่ยพระนามก็ดี ปริมาณการเอ่ยชื่อของคนที่เราจะกรวดน้ำนั้น ขึ้นอยู่กับของที่เราทำบุญ ถ้าทำบุญมากก็แบ่งบุญได้มาก แต่ถ้าทำน้อยก็ควรจะอุทิศส่วนบุญให้ตนเองเป็นอันดับแรกๆก่อน แต่มีสิ่งต้องห้ามคือ การกล่าวคำว่าขอเบิกบุญ เพราะการขอเบิกบุญคือการไปยืมบุญในอดีตชาติมาใช้ในยามไม่จำเป็น และทิ้งท้ายมาเปิดเคล็ดลับการสวดมนต์ถูกวิธี 4 ขั้นตอนครบควรทำของหมอปลายพายกระซิบ การสวดมนต์ไหว้พระเป็นสิ่งที่ชาวพุทธ ปฏิบัติกันมาอย่างยาวนาน หลายๆคนอาจจะได้รับการปลูกฝังหรือซึมซับมาจากครอบครัว และอีกหลายๆคน อาจจะศึกษาจากหนังสือหรือสื่อต่างๆ แต่การสวดมนต์ที่ถูกวิธีควรทำอย่างไรและเริ่มจากอะไร หมอปลายพายกระซิบมีขั้นตอนที่ถูกต้อง ทำแล้วได้ผล ทำตามดังนี้รับรอง 1. ก่อนจะทำอะไรก็ตามต้องคลีนตัวเองชำระล้างตัวเองให้สะอาดเสียก่อน ด้วยการสวดบูชาพระรัตนตรัย พร้อมทั้งสมาทานศีลและขอขมากรรม ในสิ่งที่เราทำผิดศีล ถ้ากล่าวได้ให้กล่าวเลยว่าเราทำผิดข้อไหนอะไรบ้าง 2. ต้องสวดอัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมา เช่นชุมนุมเทวดา ต่อมาก็ถึงขั้นตอนการสวดมนต์ เหมือนเป็นการสวดดัง จะสวดเสียงดังหรือสวดในใจก็ได้ เพราะการสวดมนต์ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเสียงดังหรือเบา แต่ขึ้นอยู่กับว่า จิตของเรานิ่งแค่ไหน โฟกัสที่อะไร ถ้าจิตเราไม่นิ่ง จะสวดมนต์ดังแค่ไหนก็ไม่เป็นผล 3. เมื่อสวดมนต์จนครบตามบทที่เราตั้งใจไว้ สุดท้ายคือการขอพร และสร้างเกราะป้องกัน เช่นบทเกราะแก้วกำแพงแก้ว7ชั้น มงคลจักรวาลใหญ่ บทชัยมงคลคาถา ผาหุงมหากา เพื่อป้องกันโรคภัย และสิ่งไม่ดีรอบๆตัวเรา ลงท้ายด้วยการกรวดน้ำ และขอพรในสิ่งที่เราต้องการ พร้อมส่งท่านกลับ 4. บทบูชาพระรัตนตรัยที่ควรสวดเพื่อเสริมดวง เสริมโชค เสริมบารมีให้กับตนเอง เช่นคาถาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร คาถายอดพระกันไตรปิฎก คาถาชินบัญชร ขอให้ทุกคนตั้งจิตตั้งใจ ใส่ใจในการสวดมนต์ทุกครั้ง แล้วผลดีจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอน สวัสดีค่ะ